ดูไฟฉาย
เด็กๆเราจะไปถ่ายอะไรกันวันนี้
ล่าท้า เตียน
ไหนมีใครเป็นเจนยานทิพย์ไหมในนี้ เจนยานทิพย์ หรือว่าเจนอุทัยทิพย์
เจนยา
หรือว่าเจนยาน
เจนยันผี
ยานอวกาศ
ยานยานอวกาศต้องคนนี้ค่ะ
วันนี้เราจะไปดูผีที่ไหนกัน
มา
คอกหมู
คอกหมูคอกหมูผีเยอะไหม
เยอะมากค่ะ
คอกหมู
ไม่เยอะหรอกผีนะมีแต่ผู้ชาย
อืมอันนี้กระเทยนะ น้องนะของเราเองน้องนะสวัสดีแฟนคลับหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะแขนก็ออกแล้วนะคะ
ไหนเอาไฟฉายไปใส่ข้างใกล้ๆนะหน่อย
แขนก็ออกแล้วเอาเฟือกออกแล้ว
เออ สวยแล้ว
มาวันแรกค่ะที่ไทย
แต่ก็ยังไม่แข็งแรงหรอก
พรุ่งนี้เรามีนัด
ก็พูดครับ
ไม่ชิมหมูข้าวอย่าอย่า
โอเคงั้นเรามาพูดพร้อมกัน
เธอกินน้ำโคกสิ
เงียบๆ
พูดพร้อมกันนะเด็กๆวิโรเอาไปไว้ตรงกลางอันนี้นะ
มันอยู่ซิมือเอ้าใครจะถือถือด้วยนี่
อืม เออ
เอา
เรามาพูดพร้อมกันนะ ไม่ต้องพูดดังด้วย วันนี้
วันนี้
เราจะไปดูผี
เขาจะไปเบิ่งผี
เอาว่าวเล่าเนาะ
เอาเล่าเอาเล่า
หนูอย่าพูด
เมื่อนี้เขาสิไปเบิ่งผี
มื้อนี้เขาสิไปเบิ่งผี
ขอให้เจอ
ขอให้บ่เจอ
ไทยแลนด์
ก็พูดดีๆสิเออ
ไทยแลนด์ไทยแลนด์นี้ก่อนให้ถือทำโทษ
เพราะฉะนั้นก็ทำโทษ
ถ้าผู้ใดพ้อผีบ่บอกหมู่ก็ถืกตบปาก
ผู้ใดพ่อ
พ่อผี
บ่บอกงูกระถึกตบ
งูตัวป่า
โอเค งั้นเรานับก่อนนับคนก่อน
สอง
เอานับเริ่มจากนะ
โล มาทางน้องจ๋า
เริ่มจากนะ
หนึ่ง
อาโล
สองสามสี่ ห้านะแม่ ห้า
หก เจ็ด
แปด
เก้า
สิบ
สิบเอ็ด
สิบสองสิบสามสิบสี่สิบสี่คนค่ะ
สิบสาม สิบห้ารวมกับคนที่ขายข้องด้วยครับ
สิบห้ากับคนถ่ายด้วย สิบห้าคะเหรียญมาจะห้า
จะเหลือเท่าไหร่นะคะ
โอเค
ด้วยแค่นี้
งั้นเราเดินไปเลย
เราเดินไปเลยห้าขวบ
เทียนเทียนเทียนกับตะเกียงนั่นเหรอเนี่ย
ดับเทียนก่อน
ดับเทียนเอาเชฟสามด้วย
อ่ะเร็ว
แล้วไม่เจอมา หอมเสียงเจ้าตัวหางเป้า
อยาก
โอ้น่าร้อนวง
วันนี้เราจะไปดูผีนะคะ
ดูผีห้ามึงอะไรไปล่าท้าผี
วันนี้เราจะมาล่าผีละห้าจะล่าท้าผี เราชุบสองกับร้าน เขาจะไปก็เขาเข้าไปก็ไม่ คิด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 
เหียงกลาง
<laughs> อีโรเอาใส่ทองนะเฮ็ดคือผีกระสือ ตอนนี้เขากำลังสิย่างเข้าไปแล้ว
ห่านห่านเอาขึ้นมาถ่ายรูปไว้แล้วแอบแล้วอยู่
ว่า ไปพักกันย่างเข้าไปไปทางนี้เอาเทียน
ยันยันน้ำ
เอ้า
ไปไปต่อแล้ว
ใส่ไฟ
ไฟนะมันเจอ
ไม่
นี่
โดดโด จับมือกันเลยเด็กหน่อย
วางไว้วางไว้
และแอบเลยยากแล้วก็ตบสลอก
ไป
อีโลคือบ่เปิดไฟอันนั้น
ตัวอีโลอีตอแหลเปิดแหม
โลเปิดไฟ โลเปิดไฟแม่โอ้รับ
เอายูโรเฮียไปใส่
กูเลี้ยงหนา
แต่ถ้า
ย่างไปเถอะแม่เร็วสิทาย
แต่ถ้าพ้นกำแพงไปนี่
นอนร้อนว่าเขาไปเลิกเด้
แต่พ้นกำแพงเข้าไปนี่ก็
ไปพูดเลย
อ่าว่านอนร้อน
เป็นเสีย อีทีมันมีหลายคนอยู่ไอ้ตอแหลไอ้สนี่ลูกไว้อะไร
มันไม่มีพระไงจ๊ะ
มันพาแล้วไงโอ้ย
ยูโรเปิดไฟเถอะแม่
เออดู
เปิดหลอดธรรมดาเออ
อืม
<laughs>
มันผ่านกำแพงไปเขาหลุดเสียสนิท
บ่แม่น บ่มี
เอ้ยนานไปเร็วเนี่ย
ดูนะให้นี้ก่อนฉะนั้นจะโดนทำโทษ
มันไพแรกก่อนถือทำโทษเด้อ
โอ้ยทางโทษ เออ อันนี้ผ่านไป
ทะเลไม่ข้างหน้า
ลุงฟังศพพี่นะ
ทะเลอยู่ห้อง ห่วย
เอาเขามานั่งเป็นวงกลมแล้ว
เฮ้ย
มานั่งลง
ที่เขาอยู่กลาง รถว่าเอา
โอ้มันเป็นได้เหรอ
นั่งไงเขาเรียก
อีโลเปิดไฟทำไม
เทมาละแม่ จะโดนสิออกไปบ่ได้เด้
เออ เออ วงกลม
นั่งลงเป็นวงกลมเลยแม่มันบ่แม่นวงกลมเลยเด้อนะ
อย่าบอกนะแม่ทะเลน
อย่างออกทะเลนเนี่ยออกไป
โอ้ครูครูบ้านนี่สอนวงกลมเองสิเนาะ
โอ้คู่มันตาลไปสิละเนาะ
มาเร็วๆครับ
ไม่เรียกมันตาล
มาโอน้อยออกบ่ท่านี่
เอาซ่าน
มานั่งเป็นวงกลมแล้วมาโอน้อยออกแล้ว
ม่านโอ้ให้ออก
นะ เร็ว
โอ้ยไปยังไงบ้านี้
ม่าน
โอโอน้อยออกแล้วให้ย่างไปทีละคน
บ่เล่น
ผู้เรียน ผู้เรียนเรียนเรียน
เอาเอา
บ่เล่น
เขาเรียนสมีก็ได้
ฮาเลน
อ่าไปที่ไปที่เลนนางผู้ชายนางลง
ผู้ชายกระเทยห้ามเข้า
กระเทยกระเข่า
แต่ที่กับเขานี่เขาลี
เอาเร็วเร็วนะ นางลงจอบ
นางกระเทยนางนำแบบมานี่สิ
อย่าบอกไป
แม่งยิงเลยนะแม่ โบ
จะหน่อยไฟนี่ก็ไม่หัวเลย
เอาเร็วเร็วเร็วนางลง
ไหนชีวิตตอนอีจูนะเยี่ยม
ยัง
บริการ
โอ้น้อยออกเลยให้ย่างย่างไปทีละ
เอาออก ขาวขาวขาว
สอง เขาออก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 ไป
ไป
จะได้กลับไปก่อนนึงคือเขาเลยเสีย
ไปเป็นกุ้มไปเป็นกุ้มไหม
เอาเร็วขาวออกไปไปที่
กูเลี้ยไปสามตัวเนาะ
เอาเทียนแม่
ให้ไฟนั่นไฟ
ไฟ
ย่าไฟไฟ
แม่ไฟที่ได้ไปไปแม่เอาไฟแม่
โอ้
ถ้ากันเงียบๆไม่เด็กหน่อย
ย่างไปย่างไปจะสุดเลยย่างกลับมา
ยสิยากเจอ
บอกให้เขาไปสุดตัวที่ไปย่างซุ่มบ่ได้อันนั้นให้เขาไปสามคน
ฟังศพของพี่
ไปย่างย่างไปจะสุดเลยย่างกลับมา
นี่อุ้ยทองนี่อยู่นี่
จะไปหาใหม่มาเรียน
บ่เจอญาติอะไรทั้งกัน
จะไปนะเทือเด้อ
เออ
โอ้ยก็เป็นตัวอย่าง
พูดอย่างนี้นะต้นไหนาเลยนะ เพราะต้นไหนาเลยอย่างนี้นะ
เออหมาเห่า หมาเห่าอ่ะ
ย่างไปจนสุด
โอ้ยหาไม้แกงขี้ก่อนนะ
เออ ถึงหน้าประตูหัว
อืม ว้าว ว้าว
รีบๆเลยไม้แกงขี้อ่ะ
เป็นตัวแรกเลยสิ
ใช้ไฟใส่ ไฟน้ำไผ่
ดีนะเอา
อีโลเสียงตลอด เอามาย่านอยู่บนนี้
ย่าน
ยาน
อุ้ย
โลเปิดไฟแม่
อ๋อมันขัด กลับมาจ้ากลับมา
เอามาคุงมาน้ำ เอามาคุงมาน้ำอยู่ข้างอยู่ข้างหัวน่ะ เอามาคุงมาแน่
ถ้าเปิดไฟแล้วมีไฟคักแล้ว
บัว
มักจับ
โอ้
ก็เอามาแล้วเนี่ย
มาคุงอยู่ข้างหัวย่างไปอีก
ยากก็อุ้ยอุ้ยกระยาน
คุณมาเถอะ เรียนเบิดเรือนะ
นับกันแน่เด้อ
ไอชิมไอชิม
ยี่เหยียบกันเด้อ
มีสิบห้าคน
หาช่วงหลังคุณเรียกข่อย
ถ้าเด็กหน่อยก็มีสิบสี่
มาคุงอยู่ข้างหัวข้างหัวขวามือ
ก็ในกระตามตาเธอเบิ่งเด้อ
เด็กน้อยมีสิบสองตัวแรงกว่า
สิบสี่
ไปเบิดแล้วน้ำหัวสมอง
เรื่องผู้ชายนะเป็นบอล
ไปเบิดแล้ว
ไปเอาสร้อยเขาไหม
มีตำตาแท้ๆวะ
แม่นไทยใจแม่นไทยมีตะเกียงไปเอาซอยเขานั่นไป
มาสิ
ไปเหนือไปเหนือกับนี่ไป
เขายาไปเรียนไหม
เอาเบิร์ดนี่ละ
แล้วสิตามมากินเนี่ย
เอาเข้าเลยสารมันนี่
เขาถ่ายอยู่นี่ละ
ลมเข้ามาละ อยากรู้ว่าน้ำอะไรอยู่ที่หลัง
เหี้ย
อุ้ยอยาก
เอาลมมาละหลอน
เหี้ยพี่ดาว
เบียดพะหลอนเซ่
เอาสองหน่วยเด้อ
เขาเลียน
ทำไม
คาเรน
อยากฟาเล่น
ห่อนอีคาเลน
เขียว บอกเขาเร็วๆนะย่าน
โอ้เจ็บตา
นี่ผมมาแล้ว
เอาบ่ได้บ่
บ่ได้มันสูง
ไปย่างไปน้องกัน
โอ้ยเสียง อันนี้เนี่ยมันเปิดแล้ว
เอาอย่ามาจับนะหลอนท่าอยู่ พูด
เหนียวสูง
คือแบบคนคนมีประสบการณ์นะเธอคือ
โอ้ยอยากกอดเลย
ไปถึงต้นไผ่น่ะ
เอาสูดันมันยัง
มัน ก็เริ่มแบบเสียวๆเลย
เป็นตะยานเลย
อีก อีอ้วน
เศร้าไหมพีชมา
มันล่ม ไอ้คีมเอาน้องเลย
จะหายใจ
พี่จะมาเศร้าไห้เศร้าไห้
เงียบ
พี่เฝ้าเล่นทำไมเหรอ
เศร้าไห้
เอาตะเกียงวะ
เพราะว่า ฉันฉันเห็นซอสเด็ดตอนนี้คาเล่นลมเด้
พี่จะมา
ไงกรุ๊ปเลย
ใส่เบอร์เข่าดูเบอร์เข่าดู
ไงกรุ๊ปเลย
วุ่น เห็นบ่